มีห้องคู่ขนานข้างล่างมันน่าจะเป็น
คลิปนี้พาไปชม Immersive ที่ Seacon บางแคกันนะครับ เป็น ห้องแบบ Space and Time Cube Plus นะครับ ไปดูว่าจะตื่นตาแค่ไหนนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยแนะนำคาเฟ่ลับในสวนที่เพิ่งเปิดมาไม่นานย่านเพชรเกษม ไปฟินด้วยกันกับเรา rinfapafin กันเลยนะครับ มาถึงที่ Seacon บางแคกันแล้วนะครับ ห้อง Space and Time Cube Plus นะครับ จะอยู่ที่ชั้นเดียวกับ food court เลยนะครับ
อย่างเงี้ยชัดๆไหนดูตั๋ว นี่ตั๋ว2คนนะครับไปเข้าไปข้างในเลย อะไรอ่ะ
บ่อน้ำลึก
บ่อน้ำ ลึกมาก ลึกซะเหลือเกิน
ส่วนนี้เป็นการจัดแสดงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มาในรูปของแสงและเงานะฮะไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ ถัดมาก็จะเป็นทางเข้านะครับ ซึ่งเขาก็จะมีรูปภาพสามมิติต่างๆ แล้วก็เป็นทางเดินไปอย่างห้องถัดไปนะฮะ ก็จะมีอยู่หลากหลายห้องเลยนะฮะ ไปดูกันนะครับว่ามีห้องแบบไหนกันบ้าง
บันไดเวียน ตามรูปเลยมีแบบให้ดูด้วย แต่ละห้องก็จะต้องถ่าย เป็นบันไดเวียนนะครับวันนี้ ถ่ายกันยังไงให้ได้มุมสวยๆ
ถ่ายออกมาก็ประมาณนี้นะครับ
มีห้องคู่ขนานข้างล่างมันน่าจะเป็น ตึก2ชั้น Welcome เลย Space and Time Cube มีจักรยานนะครับ
ตรงนี้เป็นทางเดินแบบวงกตนิดหน่อยนะครับ ไม่ไกลนะฮะ แต่ก็งงน่าดูเหมือนกัน
มันนั่งอยู่ภายในรถไฟนะมองดูวิว รอบๆ ไปดูวิวซิเป็นไง
ตรงนี้เหมือนสายฝนจากสวรรค์เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะ แต่งงๆนิดๆนะฮะ ถ่ายรูปสวยครับ ตรงนี้ใช้ได้เลย
อย่างสวยเลย เหมือนอยู่ในจักรวาล มืดพอดีสว่างแล้ว
ตรงนี้เป็นฉากมอนิเตอร์นะครับ ซึ่งภายในก็จะเป็นมอนิเตอร์อยู่ด้านล่างนะฮะ ก็จะฉายภาพของเรานะครับ ขึ้นบนจอโปรเจคเตอร์ที่เห็นนี่นะฮะ ก็ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ใช้ได้เลย เข้ามาดูกันอีกหนึ่งห้องนะครับ อันนี้เป็นอุโมงค์เลยนะฮะเราก็จะมีจอภาพอยู่รอบๆเราเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีเรื่องราวหลากหลาย แล้วก็มีสีสันต่างๆ สวยๆมากเลยครับ ก็ต้องไปดูนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ สุดท้ายเราก็จะมีเป็นภาพยนตร์ด้วยนะฮะที่เป็นแบบ หุ่นยนต์ด้วย มีไดโนเสาร์ด้วย เดี๋ยวไปชมกันนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะ ส่วนห้องนี้นี่ให้ดูกันแบบยาวๆเลยนะครับ เพราะว่ามีหลากหลายภาพยนตร์มากๆเลยที่เห็นนี่ก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับยานอวกาศกับไดโนเสาร์นะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการย้อนยุคนะฮะเราก็จะมีอีกหลายฉากเลยนะครับแล้วก็มีเป็นแบบจักรวาลด้วยนะฮะก็ดูกันแบบยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าเก็บมาทุกช็อตเลยนะครับ แล้วก็หลายๆคนนี่ก็นั่งดูที่นี่กันแบบเพลินเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ที่เขาใช้ไฟใช้แสงนะฮะมาเล่นกับกระจกนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ แต่ผู้หญิงต้องระวังนิดนึงนะฮะสะท้อนกระโปรงขึ้นมาได้เลยนะครับ อีกห้องหนึ่งที่เด็กๆห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะว่าเล่นกันสนุกสนานมากบางคนนี่เล่นหลายรอบเลยนะฮะก็ให้เราเดินเหยียบกับ ที่เป็นสีน้ำเงินนะฮะส่วนสีแดงนี่ก็เหยียบไม่ได้นะครับ มันก็จะลดหัวใจเราลงไปเรื่อยๆจน game over นะครับ ตรงนี้ก็เป็นกระจกมิติด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นเกมปืนนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ
สวยงาม
อันนี้เหมือนอยู่เป็นโต๊ะพนันนะครับ ให้ถ่ายคู่กับเงินจำนวนมหาศาลเลยครับ เข้ามาสู่เกมปืนนะฮะตรงนี้สนุกสนานมากนะครับ ปืนเขาก็เวลากดนี่ก็จะแข็งนิดนึงนะฮะต้องใช้แรงพอสมควรเลยนะครับ แต่ก็สนุกฮะใช้ได้เลย อีกหนึ่งห้องที่เด็กๆน่าจะชอบนะครับ เพราะว่าได้ประกอบนู่นนี่นั่นนะฮะสนุกสนานเลยนะครับ
วาดเป็นปลา นี่เป็น เล่นบอล อันนี้เป็นจิ๊กซอว์นะครับ ดูข้างในซิเป็นไร นี่เล่นทราย เลย ปลาประหลาดเยอะมาก ปลาก็ต้องอยู่ด้วยกันหมดเลยนี่ของเราอยู่นู่น ของเราอยู่นู่นหลังคนนั้นนะครับ นี่ของเรา
ก็มาถึงทางออกแล้วนะครับ ก็จะเป็นห้องที่ขายของที่ระลึกนั่นเองนะฮะก็สวยงามดีนะครับ เราก็ซื้อแก้วกลับมา1ใบด้วยนะครับ
ออกมาแล้วซื้ออะไรดี
น่ารักอ่ะ
1,390
โอเคครับ เดี๋ยวไปชมภาพบางส่วนของที่นี่กัน แล้วเดี๋ยวจะพาไปยังคาเฟ่ลับในสวน ซึ่งอยู่แถวเพชรเกษมนี่เองนะฮะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 8 นาทีเท่านั้นนะครับ ไปชมกันเลย
ถึงแล้วคาเฟ่ชายสมัยเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เป็นยังไงบ้างที่นี่ เป็นบรรยากาศแบบสวนๆนะ มี ที่นั่งทั้งข้างในและข้างนอกนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเป็นยังไง
คาเฟ่ชายสมัย 2498 ตั้งอยู่ในซอยเพชรเกษม 28 นะฮะ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มนะครับ ปิดทุกวันพุธนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนภายในอาคารนะครับ ซึ่งก็จะ มีที่นั่งติดริมน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ที่นี่เป็นคาเฟ่ในร่องน้ำสวนธรรมชาติใจกลางกรุงนะฮะซึ่งใกล้ตลาดน้ำคลองบางหลวงนั่นเองนะครับ
ปลากระพงสมุนไพรสด วุ้นเส้นผัด coconut เอสเปรสโซ่ ยูสุไวโอเลต แซบแซลมอน268 บาท
ที่นี่บริการอาหารครบวงจรนะครับ มีทั้งอาหารมีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารนี่ได้รับรางวัลจากรายการอร่อยเลิศด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะฮะว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไง
มะม่วงแบบเก็บโอ้โห ได้เลยเนี่ยเริ่มเก็บได้เลยนะครับ จากทางเข้าหน้าร้านมาถ้าเลี้ยวซ้ายมาก็จะเป็นทางเดินธรรมชาตินะครับที่ ให้ขึ้นมาดู สวนของเขาได้ แบบนี้เลย ที่นี่น่าจะหลายไร่เลยนะฮะพื้นที่ใหญ่มาก ต้องมีอย่างน้อย 5-10 ไร่เลย ให้อาหารปลาปลาเต็มเลย ตัวใหญ่มาก เหมือนเป็นปลาสวาย
ที่นี่ก็จะมีบ่อน้ำนะครับซึ่งมีปลาค่อนข้างเยอะนะฮะสามารถที่ให้อาหารปลาได้2ส่วนนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเลยนะครับ
เค้กมะพร้าว130 บาท ถึงเวลาชิมของหวานแล้วเค้กมะพร้าว ไง หวานมัน
นุ่ม เย็นด้วยอร่อย
กิน
เค้กนุ่มแล้วก็หอมหอมใบเตย
แบบติดริมคลองด้วย บ้านชายสมัย ชั้น2มีห้องสำหรับส่วนตัวด้วยนะครับ
Okay.
ก็จบลงไปอีกคลิปแล้วนะครับ ยังไงขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันถึงตรงนี้นะฮะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา rinfapafin ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปชมภาพที่เหลือของที่นี่กันเลย